ย้อนตำนาน สี่ นักแสดงผู้เคยรับบทอินทรีแดง ฮีโร่พันธุ์ไทยในดวงใจ จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณมิตรชัยบัญชา ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสอง คุณมิตรชัยบัญชา คือพระเอกอินทรีแดงคนแรกของไทยผู้เป็นตำนาน คุณมิตรมีผลงานละครมากมาย และโด่งดังมากจากบทโลมฤทธิไกรหรืออินทรีแดง ในภาพยนตร์เรื่องเจ้านักเลงในปี สองพันห้าร้อยสอง ต่อมาในวันที่ แปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม คุณมิตรเสียชีวิตในวัย สามสิบหก ปี ขณะถ่ายทำฉากโหนบันไดเชือกเฮลิคอปเตอร์จากภาพยนตร์เรื่องอินทรีทอง เป็นการถ่ายทำฉากสุดท้ายภาคที่ หก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการ และมีคนไปร่วมงานกว่า สามแสน คน เป็นงานฌาปนกิจที่มีผู้ไปร่วมงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ มาที่คุณเจมส์เรืองศักดิ์จากภาพยนตร์อินทรีแดงได้กลายเป็นละครโทรทัศน์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเวอร์ชันนี้ได้พระเอกสุดฮอตคุณเจมส์เรืองศักดิ์มารับบทเป็นอินทรีแดง โดยรูปแบบละครอินทรีแดงในภาคนี้จะเป็นเรื่องแบบจบในตอนเดียว และในตอนนั้นชุดของอินทรีแดงก็ยังดีไซน์ออกมาได้เท่สุดๆไปเลยล่ะครับ ถัดมาที่คุณอนันดาเอเวอริงแฮมกับการกลับมาสู่จอเงินอีกครั้งของอินทรีแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยได้พระเอกฝีมือดีคุณอนันดาเอเวอริงแฮมมารับบทโลมฤทธิไกร เรียกได้ว่าเป็นยุคที่ภาพ ซี จี ได้ถูกนำมาใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์มากขึ้น ทำให้ในเวอร์ชันนี้อินทรีแดงที่ระทึกและโปรดักชั่นที่ดูยิ่งใหญ่เทียบเท่าระดับอินเตอร์เลยทีเดียว แต่ด้วยการตอบรับที่ไม่ค่อยดีในแง่ของรายได้ จึงทำให้ไม่มีภาคต่อให้ดูนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่คุณอ๋อมอรรคพันธ์ที่มารับบทอินทรีแดงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของอินทรีแดงที่ทางช่องเจ็ดได้นำกลับมาสร้างใหม่อีกครั้ง ที่เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญด้านงานแอคชั่นสุดๆ ที่ได้พระเอกฝีมือดีคุณอ๋อมอรรคพันธ์มารับบทนี้ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณอ๋อมได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจในวัยเพียง สามสิบเก้า ปี นับเป็นการสูญเสียนักแสดงฝีมือดีไปอีกคน ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ